แล้วก็ทั้งดีใจที่รู้ว่าใจซ้อนรักได้ได้รางวัล Best GL Series of Years นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทให้กับใจซอนรักนะคะแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่องสารแล้วก็คอบคุณที่ดีที่คอยดูแลพวกเราใช่ค่ะรวมถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยที่คอยสนับสนุนเรามาใช่ค่ะก็ขอมอบรางวัลน,นี้ให้กับทุกคนเลย ซีรีสเพียงเธอ Only You the Series ก็จะเป็นเรื่องจัดไปของพวกเราใช่ค่ะฉายทางช่องสามค่ะสามารถติดตามชมได้ทางช่องสามเร็วๆนี้ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายทำแล้วค่ะก็ฝากด้วยนะคะได้น้องยัง้หยังขอคร้อน t ของอ๋อใช่ใชใช่เมื่อตอนบ่ายๆไปร่วม เนี่ยเขาเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมเพราะว่าเขาร้องเพลงเยอะมากคือรับร้องเปน20กว่าเพลงเนี่ยโหตรมากแล้วก็คืเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราได้เป็นหนึ่งในแก๊สของพี่กับอร์ดีไใจเพราะก็รู้จักมานานเนาะวันนี้ได้ร่วมงานกันอีกรอบหนึ่งก็ดีใจ่เราก็ยไปทีนานไหมคะไม่นะเขาจะเอาขึ้นไปทีเขาวันนี้เราก็คุยดีเลยคือกี๊กี้อะคือมากเคลียร์งานเพื่อที่้ยคือเราทั้งสองคน คือคือเสียงานเพื่อที่จะแบบขึ้น,นคอนเสิร์ตให้กับคนกัาบเขาคืว่าแบบรักคนกรบจริงนะๆเคยเล่นด้วยกันในเทวพรศอะคะ่ะโดนเฉพาะนตล้อาจานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นพี่ชายที่อันนี้มาก,ก็แบบอยากช่วยแบบอยากไปเป็นเกสมากใช่ใช่ซึ่ง,ซ,งซึ่งเมื่อกี้แบบตกใจกับบรรยากาศพอก็คืออบมากค่อเพื่อขอบก็ขบมากก็รู้สึกดีใจที่ได้ ที่ครับมันมากก็ลองแบบร้องมันแล้วก็จอยกับจอยกับตัวเองมากๆาจอยกับแบบคอนเสิร์ตใช่คือแบบเอเนอร์จีในคอนเสิร์ตมันแบบสูงมากครับเทย์ดาเนี่ยคือเราเข้าไปแล้วก็รู้สึกถึงแบบเอเนอร์จีที่มันแบบบวก<า>เยอะมากเลยนะพี่กาดอยู่เป็นเซอร์ไพรส์มากแต่เม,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 มื่<ช>อถึงตรงนั้นรู้สึกที่ไหนที่หรอท<ม>ี่หรอเราไม่รู้เลยเอาคนทำหลุดคือเราเองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะยังไม่หลุด จะลองเต้นขนาดนี้เอาจริงๆใช่คนอหมด่เขาก็เขาก็เซอร์ไพรส์เราเพราะเราก็ไม่ได้ซ้อมอะไรใดๆแต่ว่าครับคือซ้อมซ้อมหลังมาก็คงไซ้อมหลังมาก่จากนั้นก็ลงมางานนี้แล้วก็โดดมางานนี้ต่อประการนี่ก็นมากะสสุใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนที่ไม่ว่าจะเราจะอยู่ที่ไหนเขาก็คอยมา